โอ้
เอ้ยโอ้ยลงไหมลูกลงไหมจะลงไหมคะโอ้
โห สุดยอดเลย
ย โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปากท้องต้องรู้ดูแล้วรวยรวย
ปากท้องต้องรู้ดูแล้วรวยรว ยกลองรว
รวย
ย นี่
นี่
รายการที่เป็นขวัญใจพ่อค้าแม่ขายทั่วประเทศเอชยามิตรชัยครับ
แป้งสรัญฉัตรมิตรชัยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่จ๋า
ค่ะ
วันนี้ตรงกับวันศุกร์
ใช่
ที่ 20 นะครับ
ถูกแล้ว
มกราคมนะครับเปิดรายการได้ยิ่งใหญ่อลังการคึกคักคึกคักด้วยคณะเชิดสิงโตจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนแบบนี้เนาะในปี
ถูกต้องค่ะคุณพ่อ
2566 นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องๆกันอย่ากระพริบหูกระพริบตากันอยู่เลย
แต่ก่อนที่เราจะพูดคุยกับน้องๆค่ะคุณพ่อคะ
ทำไมครับคุณลูก
เราก็ต้องคุยกับคุณครูของน้องๆก่อนดีกว่าไหมคะ
ไล่ไล่อาหมวยไล่ไล่ไล่
ได้เลยนะคะขอต้อนรับอาจารย์คมสันทองทัพนะคะนี
อาจารย์เชิญครับเชิญครับนี
่ อาจารย์สวัสดี่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
จริงด้วยถ้าไม่มีผู้นี้นะเด็กน้อยและคณะสิงโตก็คงจะมาไม่ได้
ใช่ เก่งมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะอาจารย์นะ
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์คมสันสอนอยู่ที่
ผมสอนอยู่ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อืม
โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
สุพรรณบุรีค่ะ
ครับผม
อาจารย์จริงๆแล้วของเรานี่สอนอะไรฮะอาจารย์
ของเราจะเป็นกีฬาวูซูเขาเรียกว่ากีฬาวูซูครับ
กีฬาวูซูคืออะไรครับ
เป็นกีฬาประจำชาติของประเทศจีนครับก็เหมือน
อืม
กังฟูเราปกตินี่แหละแล้วก็ ชื่อเป็นสากลขึ้นก็เป็นกีฬาวูซูครับ
กีฬาวูซูนะ
ใช
ใช่ครับ
ครับแต่ต่อนนี้ก็ในไทยเราก็มีการเรียนการสอนแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีการแข่งขันกันด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่จ๋า
อืม นี่
อ่ะหนูหนูลูกเปิดหัวได้ไหมเนี่ย
<laughs> เปิดหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยว ไม่ได้มีแต่แค่เชิดสิงโตนะลูก่มีเชิดงูเห่าอยู่ใกล้ๆพ่อด้วยลูก
ใช ไหน
เสียงขู่ฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าเลยมันเป็นยังไงลูกเหนื่อยเหรอลูกเหรอพ่อคุณชื่ออะไรครับ
นิดนึง
เฟิร์สครับ
เฟิร์สนะครับโอ้โหเสียงมันเป็นหนุ่มมากเลยเฟิร์สกี่ขวบแล้วลูกเนี่ย
เฟิร์สน้องเฟิร์ส
14 ปีครับ
14 ปีนะลูกนะนี่คือน้องเฟิร์สนะเป็นหัวนะสีเหลืองนะและหางอยู่ไหนลูก
สี่เอง หางอยู่นี่ครับ
ฮะ
น้องเฟิร์สเมื่อกี้คนแรกน้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์สนะลูกนะหนูชื่ออะไรลูก
ค่ะ
น้องกรณ์นะครับน้องกรณ์อ่ะฟังหนู
น้องกรณ์ อ่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนึ่งครับ
ชื่อน้องหนึ่ง
น้องหนึ่ง
น้องปาล์มครับ
น้องปาล์มครับนี่
ปาล์มนะครับสาวน้อยลูกสาวน้อยคนริมชื่ออะไร
ตื่นเต้นไหม
น้องพลอย
น้องพลอย
น้องเนตรนะครับ น้องปูเป้ น้องเอิญนะครับน้องเอิญนี่พร้อมจะตบฉาบทันทีเลย
เก่งกันมากเลย
<laughs> พร้อมจะตบฉาบทันทีเลย
ใช่เลย
นะครับ
แล้วก็ทราบมาว่าคุณพ่อขา
ค่ะลูก
การเชิดสิงโตของทางโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีนะคะคว้าเหรียญทองระดับประเทศมาแล้วด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ขา
ครับผมก็
เล่าสิเล่าสิ
โอ้
ในปีที่ผ่านมาเราก็จะมีการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเราก็จะคว้ามาได้3เหรียญทอง
อืม
แล้วก็กีฬาเยาวชนแห่งชาติที่พัทลุงเกมเราก็ได้มา6เหรียญทองครับ
โอ้โห
ฮะ
ครับผม
โอ้โหต้องชื่นชมนะไม่ธรรมดานะเพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นแบบว่าจริงจังอ่ะ
ไม่ธรรมดา เก่งมากเลยอ่ะ
ครับ
จริงจังแล้วก็ต้องจริงใจด้วยนะครับ
ใช่ใช่
น้องๆลูกน้องเฟิร์สกันแล้วกันใครพูดเก่งสุด
ครับ เฟิร์สครับ
เฟิร์สพูดเก่งสุดเหรอ
น้องเฟิร์สน้องเฟิร์ส
เฟิร์สหนูเรียนเชิดสิงโตมากี่ปีแล้วลูก
3 ปีครับ
มีไมค์ไหมพี่ตัว
มา
เอามาสิไอ้ขาไมค์เอ้ย <laughs> อ่ะพูดเลยลูกเรียนมากี่ปีแล้วลูก
3 ปีครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนเชิดสิงโตลูก
มัน สวยมันน่าเล่นดีครับ
ชอบเหรอ
สวย น่าเล่น
หนูมีทางบ้านหนูมีพื้นฐานคนเชิดสิงโตมาก่อนไหมลูก
ไม่มี
ไม่มีเลย
ฝึกตัวเองครับ
อุ้ย
ฝึกด้วยตัวเอง
ครับ
ฝึกด้วยตัวเองเหรอ
นี่และตัวนี้ลูกนี่ก็ฝึกด้วยตัวเองเหรอ
เหมือนกัน
ไม่มีครูไม่ได้สอนเลยนะเขาฝึกด้วยตัวเขาเองนะครูนะ
พื้นฐานก่อนที่เขาจะเข้ามาสอบที่โรงเรียนกีฬาครับ
จริงเหรอ
ครับ
เขาก็ต้องมีพื้นฐานมาเพื่อมาสอบเข้าโรงเรียนกีฬาเมื่อได้เข้าแล้วเขาก็จะเป็นโรงเรียนของทุนรัฐบาล
ครับ
อ๋อ
เป็นเฉพาะ ด้านพิเศษทางด้านกีฬา ก็คือกินนอนอยู่ที่โรงเรียนเลย
โอ้โห
อืม
ก็คือต้องมานอนมากินมานอนอยู่ที่โรงเรียนเลยเพื่อ
กินนอน
ใช่ครับ
ที่จะได้ฝึกได้เต็มที่
ฝึกฝน
ใช่ครับ
ใช่ใช่
นะครับ ก็ยากไหมลูกเฟิร์สยากไหมกับการฝึกเชิดสิงโต
แรกๆก็ยากครับหลังๆเดี๋ยวมันจะได้แล้วมันก็ชินไปเอง
เอาไมค์ตัวนู้นมาลูกไมค์ตัวนี้ไม่ดังนะครับ
นี่ไมค์ตัวนี้ดีกว่าอ่ะ <laughs> มา เออ
ฮัลโหลหนูยากไหมครับลูก
ไม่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  <laughs> ไม่ใช่
กับการเชิดสิงโต
อ่ะ
แรกๆยากครับหลังๆมันก็ไม่ยากครับ
มีท้อมีเหนื่อยอะไรบ้างไหมมีไหม
ก็มีบ้างครับ
แล้วลูกเหรอแต่ว่าตอน
ครับ
ยากนะต่อตรงต่อตัว
นี้ล่ะ
มันเป็นสิงโตเต็มตัวแล้วครับ
เหรอยากที่สุดคือตอนไหนลูกกับการเชิดสิงโต
เสาดอกเหมยครับ
อะไรนะ
เสาดอกเหมยครับ
มันคืออะไรวะเสาดอกเหมยครูครับ
สาวดอกเหมยคืออะไร
ประเภทหนึ่งที่มันต้องขึ้นไปกระโดดบนเสา เหมย
อ๋อ
ออกกระโดดไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันจะแป้นมันก็ จะเท่ากับประมาณเท้าเราเนี่ย
ฮะ
แต่ละแป้นสูงต่ำไม่เท่ากันเราต้องขึ้นไปกระโดดบนนั้นใช่ใช่ครับใช่ครับ
ปุ๊บปุ๊บขึ้นไปอย่างนี้ ที่เราเคยเห็นตามที่ผู้ใหญ่เขาเล่นกันเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
วิ
แล้วเด็กน้อยก็ทำมาแล้ว
ใช่ครับของเราก็ทำ
ต้องชำนาญนะ ยากนะ
ครับ
วิแล้วมีพลาดบ้างไหมลูก
ก็มีบ้างครับ
ไอเอ็งไปอาบน้ำที่ไหนมาเนี่ย เปล่านะเขา มีพลาดบ้างเหรอลูก
เออ
ไม่แต่ว่าไม่ถึงกับมีอุบัติเหตุจนแข้งลาขาหักนะ
ไม่มีครับ
ต้องเป็นทักษะจริงๆนะ
เจ๋งเจ๋ง
ใช่ครับใช่ครับ
คุณครูเนาะ
ต้องใช้เวลาที่ฝึกฝนนานพอสมควรอยู่เนาะ 3 ปีใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ครับ
อืม
นี่เด็กๆพวกนี้นะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีความสามารถแต่แค่เชิดสิงโตนะครับใช่ไหมคุณครู
ค่ะ
ใช่ครับก็ประเภทกีฬาวูซูเรามันจะมีอยู่หลักๆอยู่3ประเภทครับก็จะมีประเภทยุทธีลาคือการ
จ้ะ
ใส่ชุดจีนลำอาวุธกับดาบกระบี่อะไรทั่วๆไปเหมือนคล้ายๆให้คะแนนแบบยิมนาสติกศิลป์
อืม
เหมือนโชว์ท่าสวยงาม
ใช่
อืม
โชว์
ครับแล้วก็มีแบบอีกประเภทหนึ่งก็คือประลองยุทธ ก็คล้ายๆมวยไทยที่ขึ้นไปต่อสู้กันบนเวที
ครับ
ครับผมแล้วก็ประเภทยุทธกีฬาราชสีห์คือพวกน้องๆที่เล่นอยู่ตอนนี้ครับ
ก็คือเชิดสิงโตนี่เองนะครับก็ถือว่าเป็นกีฬาด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่นับถือเลย
แล้วก็คว้าแชมป์กันมาแล้วนะคุณแม่คุณพ่อครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบ เล่นกันเพื่อสนุกและก็เป็นออกกำลังกายเท่านั้นแต่
ใช่
ใช่ครับ
เขาแบบเรียกว่าระดับประเทศ
ใช่
ใช่
นะครับ
เจ๋งมากเก่ง
เป็นกำลังใจให้นะลูกนะเด็กๆนะ
ค่ะ
ครูครับเห็นบอกว่าจริงๆแล้วจะมีงานนี่
ครับผม งานใช่ครับงานสุพรรณบุรี15
ของสุพรรณเรา
ปีมังกรสวรรค์งานตรุษจีนครับ
อืม
ฮะ
เป็นประจำเราหยุดไป2 ปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด
ใช่
ตอนนี้เรากลับมาจัด ก็จะ กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ก็คือชุดน้องพวกนี้ก็อยู่ในชุด ลูกหลานพันมังกร
ค่ะ
ที่พระท่านบรรหารศิลปอาสร้างไว้
ครับ
แล้วก็จะมีโรงเรียนอื่นๆอีกเยอะมากมายที่ท่านสร้างไว้เป็นการแสดง
อืม
ก็คือถ้าไปที่เดียวก็คือไม่ต้องไปจีนแล้ว
ฮะ
นี่
ไปดูที่สุพรรณบุรีก็คือจบเลยมีทั้งเปลี่ยนหน้ากากมีทั้งกวนอิมพันมือมีทั้งเองกอบูอะไรทุกอย่างเยอะแยะเลยครับตอนนั้น
เออ ค่ะ
ครับ
ครับก็เชิญชวนให้ไปเที่ยวกันครับ
อืม
ตรุษจีนสุพรรณบุรีมหัศจรรย์ 15 ปีมังกรสวรรค์นะครับจัดที่บริเวณอุทยานมังกรสวรรค์เป็นที่โด่งดังอลังการอยู่แล้วหลายๆ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
คนรู้จักแต่ถ้าเกิดว่าจะไปชมน้องเนี่ยนะครับจริงๆน้องโชว์อยู่กี่วันอาจารย์
จะมีวันที่22กับ23ครับ
22 กับ 23 นะครับก็คือ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้วันที่ 21 22 23 นะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ไปเที่ยวกันนะครับ
อีกวันสองวัน
ครับ
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะครับก็จะเจอน้องๆมีกี่ชีวิตในคณะ
ค่ะ
มี30กว่าชีวิตครับ
โอ้ 30 กว่า
30 กว่าชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นคุณ
ใช่ครับ
ไปให้กำลังใจน้อง
แม่คุณพ่อที่เราต้องบอกไปให้กำลังใจเตรียมซอง อั่งเปาไว้ด้วยนะ
ค่ะ
เตรียมอั่งเปาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจนะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับอาจารย์คมสันนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากนะครับ
นะคะอาจ
ครับผม
แล้วคุณน้องๆทุกๆคนเลยนะครับเป็นกำลังใจให้นะลูกนะ
ารย์ขอบคุณนะคะลูกขอบคุณลูก
สืบสานแล้วก็สืบทอดกันเอาไว้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับ
ครับ
เชิญครับ
นี
เชิญค่รับ
มา
ไป
โอ้โหคึกคักนะวันนี้เปิดตัวอลังการมาก
ไปลูก
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง